สวัสดีครับผม มาพบกับโอม Channel นะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวเกมนะครับ บลีท นะครับ เทพมรณะนะครับ แต่ว่า เป็นเกมเนี่ยจะเป็นแนวของ จัดทีมต่อสู้นะครับ อ่า คล้ายๆเกม One Punch Man นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ รูปแบบของเกมกันนะครับผม แล้วก็มีรายละเอียด อะไรในตัวเกมบ้างนะครับ อ่า อันดับแรกนะครับผม เมื่อเราผ่านแต่ละด่านนะครับ มันก็จะปลดล็อกตัวละครให้เรานะครับ ก็อย่างเช่นผมผ่านด่าน สองขีดสี่ แล้ว ผมก็ได้ซาโดะ ยาสึโซระนะครับผม อาร์ สามดาวมานะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมต้องไป ทำ อ่า ผ่านด่านเพื่อที่จะ รับอิชิดะนะครับผม อ่า ตอนนี้การที่เราจะเล่นนะฮะ เรากดตรงนี้นะครับผม ถ้าขี่ไปถึงตัว P แล้วเรากดเลือกทีนะฮะ มันก็จะทำให้การโจมตีแรงขึ้นนะครับ อย่างเช่นกดตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดให้ตรงตัว P กดเลือกตัวละครนะฮะ ให้ตรงกับตัว P มันก็ก็จะขึ้น perfect นะครับผม หรือถ้าใครขี้เกียจเล่นนะครับ หรือเล่นไปได้สักพักหนึ่งนะครับ มันจะมีออโต้ให้นะครับ ก็ สามารถกด ออโต้ได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องกด อันนี้ก็จะเป็นท่าไม่ตายนะครับผม อ่า ถ้าเราขี้เกียจอ่านหรือว่า อะไรเกี่ยวกับเนื้อหาก็สามารถกดข้ามได้นะครับผม อ่า เรามาดูที่ตรงที่ตัวละครนะครับ อันนี้ก็จะเป็น การอัพไอเทมตัวละครนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ เพิ่มเวลตัวละครนะครับ อันนี้เลื่อนขั้นนะครับ ตัวละครให้เป็นสามดาวเขียวสามดาว กรอบเขียวกรอบแดงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการอัพดาว นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการอัพ skill นะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะฮะตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นการอ่า ปลดล็อกตัวละครนะครับ ถ้าเราทำไปถึงด่าน นั้นๆแล้วนะครับผม แล้วก็จะมีนะครับสุ่มกาชาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น อ่าทองนะครับผม ก็จะได้ตัวละครพวกนี้นะครับผม ห้าตัว ส่วนถ้าใช้เพชรนะครับผมก็จะได้ อ่า นี่นะฮะ ตัวนี้นะครับผมก็ประมาณห้าตัวนี้หลักๆนะครับผมเพราะว่าเกมน่าจะเพิ่งเปิดใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิลนะครับผม กิลกิล ส่วนอันนี้นะครับผมก็จะเป็น อ่า arena นะครับผม arena อ่าล็อกอันนี้จะเป็น login เจ็ดวันนะครับ วันที่เจ็ดก็จะได้อิซึกายะโดชิโร่นะครับผม ส่วนอันนี้นะครับสายฟรีนะครับผม ได้กับทุกคนก็สะสมนะครับ ตัวละครนะครับ ก็คือถ้าได้ตัวละครพวกนี้นะฮะ เราก็จะมารับกล่องตรงนี้เพื่อรับชิ้นส่วนนะครับ อ่า เงินนะครับผม ถ้าสะสมครบห้าสิบชิ้นส่วนก็สามารถแลกเงิน เอส เอส อาร์ ได้แบบฟรีๆเลยนะครับผม ก็ พยายามสุ่มกาชาหรือ ยังไงก็ได้นะฮะให้ได้ตัวละคร ครบนะครับผม ตัวละคร ตอนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับผม ยู อาร์ ก็จะเป็นตัวสีแดงๆนะครับผม ประมาณหกตัวนะครับ เอส เอส อาร์ ประมาณ สิบสี่ตัวมั้งนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าใครอยากลองเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างคลิปนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ